ประวัติศูนย์อย่างต่อเนื่องนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ใครไม่ไว้ใจนะคะ ก็เรามีเอกสารชัดเจนให้ดูทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติศูนย์นะคะ แล้วก็มีรายงานการตรวจสภาพนะคะ มีให้ test ให้ลองขับด้วยนะคะ ก็ถ้าใครไม่มั่นใจอยากพาช่างมาดูด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่างเนาะอ่ะตัวนี้นะคะเป็น Engine Start ค่ะ คือ Push Start นั่นเองนะคะ แล้วก็หลายๆคนคงจะบอกว่าปุ่มปิดกันไถลคืออะไรนะ อันนี้พันให้ความรู้นิดนึงนะคะ ตัวนี้มันมีระบบ การไถลของเขาเหมือนอยู่ในตัวอยู่แล้วเป็นแบบออโต้นะคะ ลูกค้าก็ถ้าเมื่อไหร่ที่รถเรามันตกหล่มหรือตกหลุมนะคะ ไอ้ระบบล้อฟรีเนี่ยมันจะไม่ทำงานคือเราจะไม่สามารถขึ้นจากหลุมได้ เพราะว่าล้ออ่ะมันคือการไถลถูกไหมแล้วพอมันตกหลุมล้อมันก็ต้องหมุนนะคะ พอเราปิดปุ๊บโอเค มันถึงจะขึ้นได้นะคะเขาเลยมีระบบตรงนี้ไว้นะคะ ลูกค้าเป็นประโยชน์นะคะ ใครฟังคลิปแพทน่าจะมีแต่ประโยชน์ สวัสดีค่ะ แพทค่ะจาก RegentHome Car นะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ ก็ใครที่ดูอยู่ทางช่องทาง YouTube นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครที่ดูอยู่ทางช่อง Facebook นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็วันนี้นะคะแพทจะมารีวิวนะคะ เป็นรถ SUV ค่ะ ลูกค้า SUV นะคะ ไม่ใช่ PPV นะคะ นั่นก็คือ Honda CR-V นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะ เป็นตัว Gen 5 ค่ะ ลูกค้าโฉมใหม่นะคะ เป็นเครื่อง 2.4e นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Earth Dream นะคะ ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ ทั้งหมด 7 ที่นั่งค่ะ ลูกค้า คันนี้เป็นปี 2017 นะคะ สีดำคมขันเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 895,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ลูกค้าราคาไม่ถึง 900,000 นะคะ 895,000 บาทค่ะ เครดิตดีนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้รถสวยค่ะ แล้วก็มือเดียวด้วยนะคะ สภาพดีไมล์ไม่เยอะนะคะ การันตีนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือกอไม้นะคะ มาดูในส่วนของตัวน้องกันนะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เปลี่ยนโฉมนะคะ ก็คือเปลี่ยนเลยทั้งคันนะคะ ทั้ง body ด้านหน้านะคะ สังเกตที่ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าไฟท้ายเขาจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ขนาดเขานะคะก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็นั่งสบายมากขึ้นนะคะ ลูกค้าสังเกตเห็นนะคะว่าด้านหน้าไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็น LED ค่ะ ลูกค้าแล้วก็ทั้งคันนะคะ ตอนนี้ก็คือมันจะถูกเปลี่ยนโฉมไปเลยนะคะ ก็เป็นจากโฉมเก่านะคะ ก็มาเป็นโฉมใหม่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น SUV ที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเป็นที่ต้องการทางตลาดมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีแล้วนะคะที่ RegentHome Car นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น 2.4e นะคะ ปี 2017 นะคะ รถมือเดียวไมล์แท้ประวัติศูนย์ด้วยนะคะ แล้วก็อ่ะในส่วนของด้านหน้านะคะ ลูกค้าเขาก็จะมีกระจังหน้านะคะ โลโก้ตัว H นะคะ ใหญ่ ๆ เลยนะคะ ไฟหน้าแบบ LED นะคะ แล้วก็ มีไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ มีคิ้วตรงนี้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะก็เก็บงานแล้วนะคะคร่าวๆนะคะ เหลือแต่เก็บภายในทำความสะอาดล้างนะคะ แล้วก็รอขัดสีอีกนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้น้องเขามายังไงนะคะ ก็ไปดูคลิปช่างก๊อฟนะคะ ก่อนบำรุงนะคะ แล้วก็วันนี้แพทก็เลยได้มีโอกาสนะคะ พอน้องเขาทำความสะอาดอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยแพทก็เลยนำมารีวิวให้ดูนะคะ ว่างานที่เก็บแล้วมีอะไรบ้าง อย่างเช่น พวกรับยิ้ม เก็บงานสีนะคะแม็กเอยนะคะ แล้วก็งานสีต่างๆนะคะ ก็เก็บงานให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเป็น cross body ขนาดใหญ่นะคะ ก็ได้รับความนิยมมากในบ้านเรานะคะ ใครรู้สึกว่านั่ง PPV อย่างพวกฟอร์จูเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะดูแข็งไป มันดูใหญ่ไปนะคะ ก็แนะนำเป็น SUV ดีกว่าค่ะ นั่งสบายนะคะ ได้feel แบบรถเก๋งเลย แต่ว่าได้เป็น 5 ประตูใหญ่ ๆ นะคะ ตัวนี้นะคะล้อของเขานะคะ ลูกค้าจะเป็นล้อแม็กเดิมนะคะ สภาพดีเลยนะคะ แล้วก็เป็น two-tone นะคะของเขานะคะ ขอบนะคะ ลูกค้าจะเป็น 17 นิ้วค่ะ ดอกยางยังเต็มอยู่นะคะ แม็กยางดีมากๆนะคะ ยางนะคะ ลูกค้าเป็นยางสำหรับรถเลยนะคะ เป็นสำหรับ SUV เลยนะคะ ของโยโกฮาม่าอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้า สภาพดีใช้งานได้แน่นอนนะคะ แล้วก็มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าคะคันนี้นะคะคือไม่ใช่ขับ4แต่ว่าก็เป็นแบบดิส4ล้อนะคะ ลูกค้า นี่ได้ดิส4ล้อกันไปด้วยนะคะ คิ้วนะคะก็จะหลดกันมันถึงด้านหลังเลยนะคะ นี่นะคะ ไฟท้ายนะคะจะเปิดแบบออโต้แบบนี้เลยนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 3 ที่ด้วยกันนะคะ ที่จะเปิดไฟท้ายที่จะเปิดประตูท้ายได้นะคะ ก็คือรีโมทท้ายเขานะคะ แล้วก็ภายในตัวรถนะคะ ก็มีปุ่มเปิดนะคะ ตัวนี้แล้วก็สามารถปิด ได้แบบนี้เป็นออโต้หรือว่าเขาก็จะมีปุ่มนะคะ ที่สามารถปิดได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนท้ายของเขานะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัว park sensor ทั้งหมด 4 จุดนะคะ แล้วก็สามารถเติม E85 ได้นะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ ก็เป็นไฟท้ายที่ดูดีค่ะ ไฟท้ายแบบ LED นะคะ ดูดีมากส่องสว่างในเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็นี่ ครีบฉลามนะคะ จุดรับสัญญาณอากาศนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวนะคะเปิดตรงนี้ดู นี่ ใช้งานง่ายค่ะ สะดวกนะคะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ เบาะนะคะ อย่างที่แพทบอกนะคะ มัน7ที่นั่งนะคะ ลูกค้าเราเพิ่มนะคะ จะนั่งก็ได้นะคะ หรือว่าจะวางของก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะพับเรียบไปแบบนี้เลยนะคะ นี่วางของนะคะ อุปกรณ์นะคะยางอะไหล่เครื่องมือถอดล้อแม่แรงคือมีครบนะคะ ลูกค้า ตัวนี้มีเข็มขัดนิรภัยด้านหลังด้วยนะคะ นั่งสบายค่ะ อย่างที่บอกนะคะ SUV นะคะ ลูกค้านั่งสบายนะคะ การขับขี่ที่นุ่มนวลนะคะ ช่วงล่างของ SUV นะคะ ลูกค้ามันจะไม่เหมือนพวก PPV นะ มันจะนุ่มนะคะ แล้วก็ขับขี่ดี อันนี้คือปิดสนิทเนาะ ไป นี่นะคะ ลูกค้ารถนะคะ ถูกดีไซน์มาอย่างดีนะคะ แล้วก็สง่างามมากนะคะ สังเกตได้จากคิ้วนะคะ คิ้วโครเมียมนะคะ เขาจะตัดดูแบบไม่เยอะจนเกินไปนะคะ มีแค่ตรงขอบในส่วนของประตูนะคะ แล้วก็มีคิ้วด้านล่างแบบนี้นะคะ คือสวยนะ เขาให้ความที่มันดูดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED แบบนี้นะคะ นี่ก็กระจกเดิมนะคะ ลูกค้ากระจกแท้นะคะ เห็นไหมมีโลโก้นะคะของ Honda นะคะ สังเกตได้หลาย ๆ จุดเลยนะคะ ที่นี่นะคะเราซื้อรถเข้านะคะ แต่รถคุณภาพดีนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ เป็นรถที่ มีผ่านการการันตีมาแล้วด้วยนะคะ ตรวจสอบสภาพมาอย่างดีนะคะ แล้วก็แถมยัง เป็นรถมือเดียวนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ลูกค้าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะลองนั่งดูด้วยนะคะ ว่าการนั่งเป็นยังไงบ้างและเห็นเขาบอกว่าเบาะนะคะ ก็ถูกเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ ด้านในนะคะ ลูกค้าเปิดเข้ามาก็จะเจอเลยนะคะ เบาะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะรองรับสรีระมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ลูกค้า เจ้านายเราก็ใช้อยู่นะ เจ้านายบอกว่าใช้ดี นะคะ แล้วก็จากเดิมนะคะ แกเคยใช้ SUV รุ่นเดิมและปวดหลังนะคะ เป็นไม่ขอไม่พูดละกันเนาะว่าเป็นแบรนด์ยี่ห้ออะไรแต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะคะ เป็น SUV เหมือนกันนะคะ อันนั้นคือปวดหลัง แกก็เลยเปลี่ยนมาเป็น Honda นะคะ Gen 5 นะคะ ในห้างก็จะมีทั้ง Gen 3 Gen 4 แล้วก็คันนี้ Gen 5 นะคะ อาการปวดหลังคือหายไปเลย อันนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโจกนะลูกค้า นี่เรื่องจริงนะ นี่ อาการปวดหลังคือหายไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาแพทก็เลยไปอ่านในรีวิวมา เขาบอกว่าตรงเนี้ยลูกค้า มันจัดให้แบบโดยสันกระดูกเราจริงๆนะ ตรงเนี้ยเห็นเราเห็นว่ามันคือแบบอาจจะเป็นเหมือนลายหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาจัดให้มันอยู่ในสันกระดูกของคนเราจริงๆนะคะ แล้วก็ เบาะมันจะใหญ่ขึ้นนะคะ รองรับสรีระมากขึ้นนะคะ แล้วก็เนี่ยนั่งสบายจริงๆนะคะ อ่ะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ3ก้านทันสมัยนะคะ แล้วก็ multifunction นะคะ มีทั้ง cruise control ค่ะ รับสายวางสายนะคะ เปลี่ยนช่อง channel ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็ วิทยุ FM ค่ะ แอร์นะคะ auto เป็นจอแบบดิจิตอลนะคะ ลูกค้าก็นี่นะคะ ในส่วนนี้แอร์เย็นเฉียบนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะรองรับ multifunction ต่างๆ ได้นะคะ อย่างเช่นวิทยุนะคะ แล้วก็มีเดียต่างๆนะคะบลูทูธได้นะคะ แล้วก็รับสายวางสายได้โทรได้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็มีเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ ปรับโหมดเป็น econ ได้นะคะ นี่ แล้วก็แอร์แบ็กเยอะมากลูกค้า 9 ใบนะคะแอร์แบ็กทั้งหมด 9 ใบนะคะ แล้วก็นี่รุ่นนี้นะคะจะ มันไม่ได้ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ แต่ว่าจะเป็นกึ่งกึ่ง Kevlar นะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาค่อนข้างดีค่ะ คัดสรรสภาพรถให้ลูกค้าอย่างดีนะคะ เก็บของอุปกรณ์ทุกชิ้นใช้งานได้จริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น USB HDMI นะคะ ช่อง power outlet ต่างๆนะคะ ประวัติศูนย์อย่างต่อเนื่องนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ใครไม่ไว้ใจนะคะ ก็เรามีเอกสารชัดเจนให้ดูทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติศูนย์นะคะ แล้วก็มีรายงานการตรวจสภาพนะคะ มีให้ test ให้ลองขับด้วยนะคะ ก็ถ้าใครไม่มั่นใจอยากพาช่างมาดูด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่างเนาะอ่ะตัวนี้นะคะเป็น Engine Start ค่ะ คือ Push Start นั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงข้างฝั่งแพทนะคะ ก็จะมีในปุ่มของเปิดด้านหลังนะคะ แล้วก็มีปุ่มปิดกันไถลนะคะ หลายๆคนคงจะบอกว่าปุ่มปิดกันไถลคืออะไรนะ อันนี้แพทให้ความรู้นิดนึงนะคะ ตัวนี้มันมีระบบ กันไถลของเขาเหมือนอยู่ในตัวอยู่แล้วเป็นแบบออโต้นะคะ ลูกค้า ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่รถเรามันตกหล่มหรือตกหลุมนะคะ ไอ้ระบบล้อฟรีเนี่ยมันจะไม่ทำงาน คือเราจะไม่สามารถขึ้นจากหลุมได้ เพราะว่าล้ออ่ะมันคือการไถลถูกไหมแล้วพอมันตกหลุมล้อมันก็ต้องหมุนนะคะ พอเราปิดปุ๊บโอเค มันถึงจะขึ้นได้นะคะ เขาเลยมีระบบตรงนี้ไว้นะคะ ลูกค้าเป็นประโยชน์นะคะ ใครฟังคลิปแพทน่าจะมีแต่ประโยชน์อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ ว่าจะนั่งสบายแค่ไหนนะคะ อย่างที่แบทบอกไปตั้งแต่แรกนะลูกค้าว่ามันเป็นรถระบบ7ที่นั่งนะคะ นี่แหละเขาบอกว่า SUV นะคะ สบายจริงอ่ะ นี่นะคะ ลูกค้า crossover นะคะ แบบไซส์ใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะ รถสวยมากนะคะ แอร์หลัง แอร์เย็นนะคะ แล้วก็นี่ มี USB ไว้ชาร์จแบตด้านหลังด้วยนะคะ ข้างหลังก็โอเคนะ นั่งสบายนะคะ ในช่องระหว่าง head zone หรือว่าช่องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างพอสมควรนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะถอยได้อีกนะ ถอยยังไงวะ อ๋อนี่ <laughs> นี่ถอยได้อีกนะคะ ถอยได้ถอยได้นะคะ ก็เพิ่มความกว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปรับได้นะคะอ่ะเดี๋ยวแพทดูแถว3กัน ปึ๊บ นี่อ่ะนี่ให้ดูนี่ก่อนก็คือเบาะนะคะ ลูกค้ามันจะสามารถ พับเรียบไปแบบนี้ได้เลยนะคะใครต้องการวางที่นอนนะคะวางของนะคะก็สามารถวางได้นะคะ อึ๊บ นี่เบาะแถวหลังนะคะลูกค้าแพทว่า ให้ความรู้สึกกว้างกว่าแบรนด์ใกล้เคียงกันเลยนะความรู้สึกนะแพทรู้สึกว่ามันนั่งได้จริงนะคะมันจะไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะคะที่อันนั้นมันเหมือนว่ามีไว้เฉยๆไม่ต้องนั่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือความรู้สึกแล้วว่าใช่มันคือนั่งได้จริงนะคะโอเคเดี๋ยวแพทจะแนะนำวิธีการพับเบาะนะคะลูกค้าก็เอาใหม่นะตัวนี้นะคะ นี่มันจะมีเชือกดึงตรงนี้นะคะลูกค้าก็สามารถปรับเอนได้นะคะหรือว่าอันดึงต้องดึงก่อนนะแล้วก็พับนะคะแบบนี้นะคะส่วนด้านหลังเหมือนกันค่ะเชือกตรงนู้นนะคะก็ดึงแล้วก็พับลงมานะคะเบาะมันก็จะเรียบไปเลยอย่างคลิปข้างต้นนะคะแต่ว่าถ้าใครยังไม่แน่ใจนะคะก็เขาก็จะมีวิธีการใช้ตรงนี้ นะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าลูกค้ามันจะพับเรียบขนาดไหนนะคะแล้วก็นอนได้จริงไหมนะคะแปลว่านอนได้จริงแหละเพราะว่าคือมันพับเรียบไปหมดเลยเดี๋ยวตามไปดูนะคะ ในเมื่อระบบมันเป็นออโต้ลูกค้าต้องปล่อยให้มันเป็นออโต้นะคะไม่ใช่ว่า เปิดแล้วก็แบบรีบง้างขึ้นรีบไม่ได้นะคะลูกค้าไม่งั้นสปริงหรือไอ auto สลิงเขาจะเสียนะคะในเมื่อเขาเป็นออโต้ก็ปล่อยให้เขาเปิดแบบออโต้ไปนะคะ นี่ พับไป แบบนี้ ปึ๊บนี่เห็นไหมลูกค้าคือมันเรียบไปเลยแบบนี้เดี๋ยวแพทไปดึงข้างหน้าให้มันเท่ากันก่อน นี่เห็นไหม พับเรียบไปเลยนะคะ นี่ก็คือวางของที่เป็นแนวราบได้แผ่นใหญ่ๆนะคะวางของได้จริงนะคะแล้วก็ในส่วนของอยากพักผ่อนอยากนอนนะคะก็วางที่นอนตรงนี้ได้เลยนะคะก็เนี่ยระบบนะระบบการพับเบาะนะคะก็ใช้งานได้จริงนะคะเรา7ที่นั่งแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าคือแพทย์ยังรู้สึกว่า CR-V อ่ะเขาทำเบาะแถวที่3อ่ะเอาออกมาในกึ่งของใช้งานได้ดีนะคะถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆนะโอเคปะเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกัน ตัวนี้นะคะลูกค้าได้ยินเสียงติดๆไหม เขาจะมีระบบไอ้นี่ด้วยนะคะ Immobilizer นะคะเปิดปิดประตูอัจฉริยะนะคะ ปึ๊บ
รู้สึกดีๆพี่จากโรงงาน
นี่นะคะเครื่องยนต์ยังเปิดอยู่นะคะไม่มีสั่นนะคะลูกค้าดูได้นะคะแล้วก็นี่เลยค่ะจุด Mark QC นะคะทุกอย่างคือหยุดอยู่ครบหมดนะคะไม่มีการแกะเกาหรือว่าแงะใดๆนะคะเป็นรถยนต์สภาพดีนะคะจุด Mark QC จุดทุกอย่างนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Earth Dream นะคะลูกค้า แล้วก็แบตเตอรี่นะคะยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะเรามีการตรวจสภาพแล้วนะคะ Mark QC ทุกจุดเลยนะคะตรงนี้อยู่หมดเลยเห็นไหม ไม่จุดเองจุดเองไม่ได้ <laughs> เพราะว่ารถมันมีประวัติศูนย์นะคะ ก็สามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ นี่ฝากระโปรงนะคะ เดิมแท้มีมอกนะคะ แล้วก็มีฉนวนกันความร้อนด้วยนะคะ อ่ะโอเคไป ถ้าใครที่สนใจนะคะ ลูกค้าตอนนี้นะคะ CR-V มีคันเดียวนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ SUV นะคะ แบบ crossover ขนาดใหญ่สภาพดีนะคะ เดี๋ยวแพทขออนุญาตปิดเครื่องแป๊บหนึ่ง ดับก่อน เดี๋ยวเสียงดัง อ่ะ อะไรเธอยืนตรงนู้นเหรอ ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะรถแนวครอบครัวนะคะ แบบ cross body ขนาดใหญ่นะคะ หรือว่า SUV นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ด้วยนะคะ ใช้งานทุกส่วนได้จริงแล้วก็คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ราคานะคะ Honda CR-V นะคะ 2.4e นะคะ คันนี้ปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 895,000 บาทค่ะ เครดิตดีนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ 1.89 นะคะ ก็ไหนๆเราขอแนะนำโปรโมชั่นกันเลยทีเดียวนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ มีตั้งแต่ 0% นะคะ นาน 1 ปีขับฟรี 90 วันนะคะ warranty เกียร์เครื่องยนต์ให้นะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ อันนี้ดูแลลูกค้าตลอด 1 ปีเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งฟรีประกันภัยค่ะ ลูกค้าออกรถแถมเงินนะคะ จอง 3,000 ลด 30,000 นะคะ บัตรเติมน้ำมันนะคะ มูลค่า 10,000 บาทนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งจอนะคะ แล้วก็มีบริการนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้เชียงรายนะคะ อุดรที่ไหนนะคะ แพทก็สามารถส่งให้ลูกค้าได้ถึงมือแน่นอนนะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ดูรถนะคะ ก็สามารถออกรถที่ RegentHome Car ได้นะคะ เพราะเรามีเจ้าหน้าที่นะคะ ฝากเซ็นที่ต่างจังหวัดได้ค่ะ แล้วก็ผ่านปุ๊บนะคะ แพทก็สามารถส่งรถถึงมือลูกค้าได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ดูคลิปแพทมาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ หวังว่าประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แพทต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ